ไม่มีเสียง เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มเกมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องผมจนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงคลิปเอ่อ Raft ซีซั่นสอง แล้วนะครับก็ขอขอบคุณจากใจนะครับก็ ถึงช่องจะไม่มีสาระก็ตามนะครับก็ขอบคุณที่ยังติดตามและรับชมกันต่อไปนะครับก็เอาละงั้นเราไปเริ่มเกมเลยดีกว่านะครับไปไม่ได้เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อจากอ่าหลังจากที่ผมออกมาจากไอ้ ตึกร้างนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปพิกัดต่อไปเลยดีกว่านะ ก็เรา จะเป็นมุมดี อ่าพิกัดต่อไป จะพิกัดไง สี่ห้าสี่สอง ไปใส่พิกัด สี่ ห้าเอา สี่ สอง ห้าสี่สองเอาไม่ติดอ่ะ สี่ห้าสี่สองเอ้า ผิดอ่ะ ห้าสี่ห้าสองโอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าละ ห้าสี่ เฮ้ยเอาแบตหมดไอ้ยัดแค่โอ้ย มันหมดเลยตอนนี้วะเนี่ยเอาไม่เอาแบตมาด้วยอ่าแบตจำได้ว่ามัน ชาร์จไปข้างบนนี้ มีเครื่องชาร์จได้อยู่ ได้ว่าเอามา เออมีแบตเตอรี่แต่ไม่เอ้ย เนี่ยมือชอบลั่นไง เออ อ่ะเป็นแบตแล้วใส่พิกัดต่อ นะครับ ห้าสี่ห้าสอง ดู เอาละพิกัดต่อไปอยู่ ซ้ายนิดๆซ้ายเต็มกำลัง เหลืออีกสองประมาณสองกิโลอะน้ำมันบอกเลยมีเยอะฮะเราจะ เดินเครื่องไปเลย ออกแก๊ส มาฮะ เอาละระหว่างที่รอเดี๋ยวเราจะ ทำให้แท้งน้ำนะฮะเออก็ จะพูดยังไงเดีย คือขี้เกียจไปเติมน้ำตรงบนนี้แล้วไงก็ขยายฟาร์มนะฮะนี่เรามีไอ้นกฟ้า เรียกไก่เหรอเออน่าจะเป็นไก่นะมันไม่ใช่นกหรอกนกบ้าอะไรบินไม่ได้เออ ลงอ่าว่าพูดว่าเป็นนกตั้งนานนะฮะก็สุดท้ายก็เป็นไก่ไก่ฟ้า <laughs> รู้แหละไก่อะไร ชาร์จแบตก่อนไหมเพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ใช้ไอ้น้ำมันก็อะไรแบตเตอรี่หมดก็มาเสียบชาร์จไปเลยนะครับก็ อ่าพี่หลามก็ย้ายมาแล้ว นี่ฟาร์มผึ้งอันใหม่ก็ทำแค่นี้ก็พออ่า สำหรับการทำไอ้น้ำมันเชื้อเพลิง นะฮะเพราะอันนี้ไปก่อน กระจกก็แบบเรือๆเก็บไว้ก่อนเผื่อมันมีของที่ต้องทำ แล้วก็เดี๋ยวนะดูน้ำมันก่อนน้ำมันจะถึงไหมเฮ้ยน้ำมันจะหมดแล้วโอ้โหบ้า <laughs> ชิหายแล้วอ่า บอกเลยเอาน้ำมันมาเยอะอ่าไม่ต้องห่วงจัดไป กรอให้มันติดนะครับ อ่าเดี๋ยว นายบอกว่าจะทำไอ้นั่นยังไม่ทำ อุ้ย เนี่ยทำไมชอบมือลั่นวะเนี่ย เออกินไอ้นี่ไปฟรีๆเลย ชับชับ เอาละ ไม่ได้เสียวลายเดียวอ่าทำนี่แทงน้ำดีกว่า มันใช้ไทเทเนียมบอกเลยว่าไทเทเนียมก็จะหายากนะครับเป็นแร่ที่แบบ หายากสุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ มาหายากก็ต้องคราฟเออมันจำเป็นต้องใช้ เฮ้ยเรามีที่วางแทงไหมเนี่ย อ่าวางนี้ได้ไหม เอาเนาะโอ้วางนี้ได้วางนี้ได้ แต่มันอยู่คนละชั้นกัน ตามจริงมันต้องวางชั้นนี้นะ โอ้โหแทงเริ่มเทิมเลย วางตัวนี้ก็ไม่ได้ด้วย ต้องไอ้ทำนี้ใหม่ไหม อ่า ซ้ายขวาซ้าย ชุบอันนี้มันติดอ่ะเออมันติด สองทางออกเอาละเดี๋ยวเราจะยกระดับตรงนี้ขึ้นนะครับ นี่ก็ทุบตรงนี้ ป๊อกไป ทุบไป โอ้ถูกไหมล่ะ ถูกไหม โอ้ยที่ทำไปนี่ก็ไอ้นี่ซะยากเลยอ่าเดี๋ยว ยกระดับเดี๋ยวอันนี้ที่ เอ้า มันยกแค่สองแผ่นนี้ไม่ได้หรอ เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะได้ อ่าติดมาเลย ไปดูว่ามันจะยกระดับได้ไหม เฮ้ยได้ได้ได้ มาหนึ่ง ไอ้ตรงนี้ยกไม่ได้ไง แทงน้ำบังเดี๋ยวเพียวๆได้ไหม ไม่ได้อีกโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออยก ตัวสองตรงนี้ก็น่าจะวางไม่ได้นะ ใช่ปะอ่าได้ได้ได้นี่ แล้วไอ้ถังน้ำเรา นี่ แล้วก็อ่า อันไหนออกอันไหนเข้าเนี่ย อ่าไอ้นี้น่าเป็นถังเก็บไหมไอ้นี้ เอาอันนี้เอาเอาเอาก็ออกดิ ออกเลยต้องยกตรงนี้ออกไหม อ่าไอ้ตรงนี้เข้า อันนี้ออกเอาออก เอาออก เฮ้ยถังกี่ลิตรเนี่ยหนึ่งพันลิตร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ดิ โอ้โอ้ ไอ้ต่อเพื่อจะวางท่อนะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้ย้ายกล่องกันละ กล่องเก็บ เอาละอ่าไม่รู้ว่าตอนไหนออกอะไรเข้าเดี๋ยวลองต่อดูก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าไหนออกไหนเข้าออกมันออกยังไงออกน้ำออกน้ำกินน้ำใช้หรอ เดี๋ยวลองต่อดูเดี๋ยวก็รู้อ่าเอาไอ้ท่อต่ออยู่ไหนวะเนี่ย นี่น้ำ ลองไอ้นี้ดูเลย เฮ้ยเอาเดี๋ยว ไม่ได้ฮะไอ้ ต่อขึ้นต่ำเพื่ออะไรเนี่ย ตรงมาอย่างนี้ไอ้นี่มันน่าจะ ยังไงอะ ใส่แล้วใช่ไหมแล้วอะไรออก โอ้นี่น้ำออกตรงนี้ก็สรุปว่าตรงนี้จะใส่อันนี้ตัวออก เราก็ต้องต่อจากตัวนี้เข้าพวกนี้ ต่อไป อ่าอีกอย่าง อีกอย่าง หนึ่งอ่าเรียบร้อย เอาละตอนนี้ไอ้น้ำตัวนี้ไม่เต็ม เดี๋ยวเราจะลองจัดน้ำดูตบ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 โอ้โหหาได้แค่นี้ นี่เต็ม อ้าวเห็นไหมฮะเต็มแสดงว่าถูก ก็อ่า มันเอาน้ำธรรมดาใส่ได้ไหม อืม อันนี้คือประเด็นเลย ถ้าใส่ไม่ได้แล้วทำไง โอ้ยเรือยังไม่ไปหน้าเลย <laughs> พวกนี้ทำไม่ได้อยู่ เอา น้ำนี่ใส่ไม่ได้มันต้องมีน้ำที่ดื่มได้โอ้ บอกเลยต้องทำไอ้เครื่องนั้นอีกใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้วปัญหาเกิดอีกแล้ว ว่าจะทำ แทงน้ำที่แบบนี้ อ่ามันต้องเป็นน้ำที่กินได้ใช่ไหม อืม อ่ะไม่เป็นไรครับก็เราจะเอาลำเลียงจากตัวนี้ขึ้นไปข้างบน แบบอ่า ยังไง คือไม่ต้องต่อท่อไง ถ้ามันต่ออ่าย้ายตัวนี้แล้วไปไว้ข้างบนอ่ะได้ไหม อ่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่าไอ้ตัวนี้มันเข้าตรงไหนเออนี่ เข้านี่ใช่ไหม ก็วางไว้แบบนี้ไอ้ตัวกรองน้ำเข้าอ่ะมันจะเข้าตรงนี้แล้วมันจะออกตรงนู้นก็ต่อมาแบบนี้อ่าเรียบร้อย เอ้า ไม่เข้าหรอครับ ไม่เข้าเหรอ เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเห็นไหมนี่เครื่องก็ทำงาน อ่าฮะแบบนี้แล้วอีกอย่างคือพวกนี้มันใช้แบบไม่จำกัดอยู่แล้วไงเพราะแบตเตอรี่เราสามารถชาร์จได้นะครับก็ แบบไม่ต้องเปลืองน้ำมันก็มีนะแบบชาร์จพลังงานลม อ่าเขาเรียบร้อย ได้กี่ลิตรเนี่ยอูพันลิตรบอกเลยว่าอยากจริง แล้วก็ท่อนี่ต่อจากตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้ใช่ปะ อ่าทุบไปตรงไหน ตรงนี้ โอ้ว้าวก็ครับท่อเอา เศษเหล็กให้ ครับมาสี่ท่อนรอ สามารถต่อนี้ต่อขึ้นบนแบบนี้ได้ ว้าว ว้าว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  perfect อืม อันนี้น้ำก็แบบมีไม่จำกัดแล้วก็แบบไม่ต้องกลัวว่าไอ้พวกนี้จะอดน้ำตาย เฮ้ยบอกเลยพูดจริง แล้วก็อย่างคือ น้ำในขวดเราก็แบบเก็บได้ตลอดดีอยากเก็บก็ เก็บไป คือไม่ต้องพกน้ำพอสองขวดแล้วไงพกแค่ขวดเดียวก็เรือแหล่แล้ว เพราะเครื่องนี้แบบโอ้โหทำงานตลอดเวลา ว้าว perfect นะครับ บอกเลยว่าวาง วางแผนงานได้แบบ เจ๋งมากคือแบบตอนแรกไม่อ่านงานไง <laughs> ตอนแรกก็รู้อย่างเดียวนะครับเอ้ย เดินแทงน้ำใหม่ เก็บน้ำได้พันลิตรโอ้ยเจ๋ง อ่าแล้วก็ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวขอเคลื่อนตัวออกจากไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับก็ทำแทงน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาปิดกัน ไหมก็เดี๋ยว อ๋อตรงนี้มันไม่ได้ใช้แล้วไง ปุ๊บ อ่าไอ้ตรงนี้ไม่ต้องทุบเพราะมันได้ใช้ตรงนี้ ให้ต่อเพิ่มต่อเหมือนเดิม นี่ เผื่อได้เดินอ่า เด็ดนี้ บอก ก็แค่นี้แหละนะครับ เอาว่าเสร็จเรียบร้อย แทงน้ำใหม่ เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงยังอ่า พิกัดต่อไปแล้วนะครับก็เป็นอาณาจักรอ่าที่แบบบอกเลยว่าใหญ่กว่าทุกๆเกาะที่เคยไปมั้ง นะครับ อ่ามันน่าจะไม่ใหญ่เท่าเกาะไอมีป่าตรงนั้นนะ ไม่รู้ว่าแต่เกาะนี้มันกว้างนะไม่รู้ว่าจะใหญ่เท่าไหม ครับก็เป็นพิกัดที่ผมไม่เคยมาเป็นพิกัดอัปเดตแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพิกัดอะไรด้วยนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปติดตามและชมกันว่าจะเป็นพิกัดอะไรนะก็เป็นเกาะอะไรนะครับอ่า ตอนนี้คือ ตอนแรกคือน้ำมันหมดนะโอ้โหแบบหาน้ำมันตั้งนาน <laughs> กว่าจะได้เออครับไป ใส่เทียบเรืออยู่ นะครับเอ้ยเอา อ๋อเป็นเกาะหิมะใช่ไหมเห็น ในคลิปอัปเดตเห็นขี่รถอะไรรถสกีเหรอที่มัน ขี่บนหิมะเฮ้ย เป็นดินแดนที่บอกเลยว่า เราน่าจะมาไกลนะถ้ามีหิมะน่าจะเป็นแบบอยู่แอตแลนติกเออเออใช่ปะ <laughs> ไม่รู้อะแล้วมัน มันน่าจะบอกนะว่าพิกัดต่อไปที่เราจะมุ่งหน้าไปจะเป็นอะไรมั้งมันน่าจะมีบอกในเนื้อเรื่องครับ เอาละตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ดินแดนน้ำแข็ง เอาเป็นว่า ดีใจเลยไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างบนนะครับ ไปไปปิดเครื่องซะ ตามจริงอะน้ำมันจะมาถึงนะแต่อ่า มันไปติดเกาะเล็กอะไรไม่รู้แล้วแบบ จมหายไปเลยน้ำมัน แล้วทางเข้าอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้มีแต่น้ำแข็งเตรียมไปหมดเลย อ่ะแล้วก็ก่อนจะขึ้นนั้นก็ต้องเตรียมของก่อนใช่ป่ะอ่า คืออยากทำกับข้าวที่แบบใช้ไข่อ่ะมัน ใส่ไข่ไปเยอะนะครับอุ้ยแต่แบบบรรยากาศดีนะใช้ได้เลย เออใช้ได้ใช้ได้ อ่ะแล้วไข่ลงมาเพื่ออะไรเนี่ย เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตักข้าวอ่ะ ตักกับข้าวไว้กินนะเราจะออกเดินทางไง ก็ทำซุปไอ้นี้ไว้นี่แบบมันใช้ทรัพยากรในไม่เยอะนะครับบอกเลยว่า หาไว้เยอะเลยทีเดียวเชียว แล้วก็เมนูที่ใช้ไข่นี่บอกเลยมันใช้ปลาด้วย มันใช้สลายทะเลนะครับเกียร์ อ่ะ เอาละท่านผู้ชมก็ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะพร้อมแล้วครับที่จะออกเดินทางไปจากเกาะหิมะตัวนี้นะครับก็ พร้อมแล้วอาหารมาให้หมดมีอาหารอะไรใส่ให้หมดนะฮะ อันนี้ข้าวจัดไป โอ้น่าจะพร้อมแล้วแหละอาวุธก็พร้อมอะไรก็พร้อมแก้วน้ำกินไป อุ้ยสองแก้วเฮ้ย เฮ้ย เอ้าไหลลงได้ด้วย ไปละไม่อยู่แล้วฮะ ไปขึ้นเกาะกัน ไม่ใช้ไม่ต้องใช้พกไปเฉยๆนะครับ ธนูอาแอปไปนี่มา เอาขวานเอาไปเฉยๆเพื่อจะได้ใส่เอ้ยเดี๋ยว รองเท้าก็ใส่ทำไมมันเดินยากวะเนี่ย คือบอกเลยว่าตอนนี้ชุด แบบไม่เต็มร้อยนะฮะ <laughs> ชุดคือคือกลางๆเอง ไปทางไหนก่อนดีไปตรงนี้ไม่ถูกไหมตรงนี้ก็ขึ้นได้นะ เดี๋ยวก็ตรงนี้เดี๋ยวจะขอขึ้นไปสำรวจก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างบนไม่เคยมา ก็น่าจะให้เจอแบบอะไรที่แบบแปลกหูแปลกตาอะไรแล้วกัน มีธงด้วยฮะ อยู่แอตแลนติกเหรอ <laughs> แดนแครกนะครับแอตแลนติก เฮ้ยมีรถ เอาอีกเฮ้ยเอาขี่ได้จริงด้วย เย็ดดาวโรอุ้ย เย็ดอุ้ย มีขั้วโลกว่ะ เอาสิเอาสิ จะลองไหมล่ะจะลองไหมล่ะ เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่น่าจะโหดหรอกอือ ก็น่าจะอุ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ได้พกไอ้น้ำ ไอ้น้ำไอ้ ที่หิวด้วย ไม่น่าจะโหดมันก็เหมือนมีธรรมดาทั่วไปแหละครับแต่เป็นอ้าล่วงแล้ว เป็นยังไงล่ะ ตกใจหมดนึกว่าจะแบบ โหดกว่าไอ้มีที่เจออยู่ เกาะไอ้พึ่งนะครับ ไอ้เสาไร อ่าถ้าสู้กับ monster หรืออะไรขอเก็บ นี่ไปดีกว่า ข้างล่างลงไปได้ไหม โอ้โหบอกเลยว่า กว้างอ่ะเออสำรวจไม่หมดนะ ไปไหนก่อนดี <laughs> ตรงนู้นก็ไปได้ตรงนี้ก็ไปได้เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีจะมีโดมด้วย มีใครอยู่ไหม เออเอาจริงนะแบบนี้อาจจะมีคนอยู่ก็ได้ คุณแบบเดินรอดอ่ะเขาเดินทางมาถึงที่นี่คือเราตามหาคนรอดชีวิตมาแต่ก็ไกลนะ บอกเลย มีรถขี่เล่นดิ เยสมีน้ำมันไหมเนี่ยอู้หูอย่างแรงโอ้ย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  โอ้โหอย่างแรง ไปดมนุ่มกัน เช็ดอุ้ย มันไม่ ขับยากไง <laughs> ขับยากอ่ะ ดูมองกัน ตรงนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ต้องหาอะไรมาใส่ใช่ไหม จัดไปครับ หาอะไรมาใส่ อ่าน่าจะเป็นพลังงานหรืออะไรนี่แหละ ประจุไฟฟ้าว่ะ อืมต้องมีอะไรสักอย่างที่เราต้องไปหาเก็บมา แล้วมันจะเปิดพวกนี้ได้ แล้วมันอยู่ที่ไหนแล้วมันคืออะไร <laughs> จะไปดูอีกทีว่าคืออะไร โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถโคตรยากเลย เออขี่รถยากยาก อ๋อเดี๋ยวเราจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เข้าได้ตรงนี้เข้าได้ตรงนี้เข้าได้ ตรงนี้เข้าได้ นี่กะว่าจะไปฝั่งนู้นนะว่าจะไปหาไอ้ของที่มันเป็นประจุไฟฟ้าวิ ตรงนี้มีสารพิษ เอาละมันต้องมีหน้ากากใช่ไหม แล้วเรามีไหม ไม่มีไม่มีใส่มีได้ไหม อ้าวว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว มันต้องมีหน้ากากนะแต่ เราลงไม่ได้ ไปตามหาหน้ากากด่วนเลย มีมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก ไปขี่รถเราต่อ น่าไปฝั่งนู้นไหม ไม่รู้ว่าไปไหนก็ช่างเราไปเลยดีกว่า งาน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 เออเอออะไรอะไร อะไรแสงไฟอะไร อ๋อตรงนี้มีรถด้วย ขี่ไปขี่มาน่าจะหลงทางเลย เออ โอ้โหรถอย่างแรง โอ้มีพี่หมีด้วย เราจะขอไม่เล่นด้วยแล้วกัน เดี๋ยวขอขี่ตามทางดีกว่า รถอย่างแรง โจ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  ช้างเข้าอะไรสักอย่าง เหมือนอ่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ มันมีไอ้บ้องสองบ้อง อ่า อะไรเนี่ยโบ โอ้เป็นกุญแจใช่ไหมอะไรเนี่ยอ่าจำไว้นะฮะมาเป็นชื่อ เฮ้ยแล้วบอกเลยมีรถอยู่สองฝั่งด้วย แล้วจะไปให้ตามหาอีกฝั่งไหนวะเนี่ยโอ้โหรถ มีขี่ทุกคันเลย ขึ้นหน่อยเอาขึ้นไม่ได้ โอเคขับไปบึ้นบึ้นบึ้น ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย อ่าตรงนี้มีทางแยกแบบนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้โจโจโจอ้าวติดติด อุ้ยอุ้ยรถแรงเกินนะ ชุ่มโอ้โหรถบินได้ ตายไหมนั่น เอาเดี๋ยวเอ้ยมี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  โอ้ยใจเย็นพวก ไหน อืมขอใช้หอกแล้วกัน ไม่อยากใช้มาชอตเต้เพราะอ่าเกือบมันมีอะไรต้องได้ตัด นี่ โยโย่ ตาย เอาจริงไม่ฆ่าก็ได้นะแค่ขี่รถนี้ก็จบ อันนี้ไม่ใช่ที่เดิมไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เฮ้ยเอ้าที่เดิมอีกที่ สรุปคือต้องไปตามหาหน้ากากแล้วจะลงมาแถวๆนี้ใช่ไหม แล้วหน้ากากเจ้าอยู่ไส แต่นี้ก็แล้วกัน อ่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรเนี่ย เอาแล้วโดนกับดักหรือนี่ ไม่น่าจะเป็นกับดักได้เป็นไอหิมะถล่ม แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยอ้าว ดีนะเตรียมของมาเยอะอยู่ เฮ้ย ให้ดำน้ำไปเหรอ ยัยแค่น้ำขนาดนี้ใครจะดำได้วันนี้ <laughs> แล้วไปเดี๋ยวอ่าออกซิเจนมาด้วยถังถังโอ้ยมีปลายนี่โอ้ยเดี๋ยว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  ตามไปทุกที่ยังไงวะเนี่ย ปลาประหลาด ไหนเฮ้ยข้างหลังใช่ปะอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไง อ่ะมาดิมาเนี่ย อุ้ยต้องกลับไปเอาอุ้ยกลับไปได้ด้วย เดี๋ยว อุ้ย ไฟเหรอฮะไฟเหรอไฟเหรอโอ้โอ้เอาเรื่องแฮะ เดี๋ยวคือ มันจะว่ายไปได้ไหมเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าจะมันตกตรงนี้วะเนี่ย ไม่ได้เอาออกซิเจนอะไรมาเลยเอาละว่ายไปดูก่อน แล้วก็ ปูดำไปไกลไปเนี่ยโอ้ไม่ไกลไม่ไกลใกล้ๆโอ้โหโนจะไกล อยู่ในน้ำนานกว่านี้บอกเลยตายสถานเดียว อุ้ย มีทางลัดใต้ถ้ำด้วย จะมีหล่นอะไรหล่นทับหัวไปเนี่ย แต่เข้ามายังไม่ได้ของอะไรเลย บอกว่าจะเข้ามาสำรวจเฉยๆแต่ดันมาเจออะไรก็ไม่รู้อ้าว อะไรนี่ โอ้นี่น่าเป็นคนที่อยู่ที่นี่นะครับพ่อเป็นนักสำรวจที่มาอยู่ที่อ่า โคโรนะครับไม่รู้อะเดาเอานะเนี่ยประมาณนี้แบบก็ติดตั้งศพนี้น่าเป็น ผู้ที่เหลือรอดจากอ่าน้ำท่วมนั่นแหละนะพอตรงนี้แล้วสรุป ไม่เจอใครเลย ไม่ใช่ไม่เจอคือไม่ไม่มีใครเหลือรอด ไม่รู้ว่าอาจจะมีคนเหลือรอดก็ได้เพราะตอนนี้ยังไม่เจอใครไงเพิ่งมาอยู่เอง
There's bears all over this frozen island.
อะไรที่
One of them completely wrecked the boat when we tried to get away. None of the usual tricks worked either. Henry and I would have been eaten
นี่กับข้าวอันนี้แบบแปลงเหรอ
if that boy with the air horn hadn't showed up.
อ๋อเป็น โน้ตโอเค
His name is Detto.
โน้ตเหมือนกัน
Says he came here with some survivors.
มีเหรียญเหมือนกันแฮะไอ้ที่ตรง นี้
I asked Henry if I should trust the boy.
น่าจะมีที่หยอดเหรอ ว้าว perfect
I didn't get an answer.
ก็ โอ้เป็นฝั่งนี้ โอ้เป็นทางประตู ตามจริงคือยังไงมันก็ต้องได้ถล่มลงมาต้อง เรื่องประตูปิดตันทาง เอาละเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เป็นโน้ตอีกแล้ว เอาแต่ที่นี่ทำงานอยู่นะมีไฟฟ้าใช้ นี่ได้เป็นข้อมูลเซิร์ฟเวอร์เลยแหละ บอกเลยกระพริบกระพริบตรงนี้ แล้วมันเก็บอะไรให้เราไว้บ้างเนี่ย โอ้มี Wi-Fi ด้วย แต่บอกเลยเราไม่มีอะไรใช้ เก็บกอง มีอะไรเก็บไหม ไปชั้นบน ชั้นบนตรอ โอ้เป็นดาราศาสตร์เรื่องไงเนี่ย แปดเหรอพิกัดไหมเอ้ยไม่ใช่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร รหัสเออรหัสรหัสถ้ามีตัวเลขเราต้องพูดว่ารหัสเพราะฝั่งนี้มันมีไง สอง แปดสองกับอะไรโอ้รหัสตัวนี้ yes แปดสอง แล้วอีกตัวหนึ่งเฮ้ยข้างบน นั่นไง รหัสตู้เซฟเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใส่เดี๋ยวค่อยมาใส่ มีกดได้ด้วย เฮ้ยอะไร อะไรฟ้า ดูดาวเหรอเออนี่เป็นหอดูดาว เอา ขึ้นดิ ขึ้นขึ้น ลงทางบันไดซะแล้ว นี่ shark เหรอ the shark ป้าป้าหลาม ดูดาวดูอะไร shark แล้วกระดาษอะไร เนี่ย
The boat is ready to go.
โอ้
Detto is ready with the air horn,
นึกว่าคน
and Ruben can at least walk.
อันนี้ก็เป็นนก
Henry
อ๋อถ้าจะดูนกก็ดูแบบนี้ฉลามดูแบบนี้
is still behind.
แล้วรหัสอีกตัวหนึ่งอ่ะ
It's bittersweet. He doesn't speak with me anymore, but I think it's safer for someone to stay behind. Detto says
อันนี้สอง
there's a place with lots of people.
สองแปดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ruben says Astrid might be there.
รหัสมี กี่หลัก
She definitely isn't here in this cold place.
มีสี่หลัก เย็บ
It's nice talking to people.
แปดหลักข้างล่างมีไหม ไม่มี อารหัสนี่ถ้าจะให้เดาน่าจะเป็นพวกไอ้นี่มา ที่อยู่แบบเนี้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว อ่าเดี๋ยว คือรหัส มีหลายรหัสแฮะ ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นไอ้หรือมันเขียนเป็นเลขแปดดาวให้เรางง คือมันมีไอ้ตัวนี้ด้วยเนี่ยพวกนกกับตัวนี้มันมีบอกด้วย หนึ่งสองสามสี่ อาจจะเป็นรหัสอีกก็ได้อือใครจะว่า เดี๋ยวไอ้ตะขอนี้มีกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โหรหัสเยอะเกิน หกใช่ไหมแล้วก็เฮ้ยนี่เรือ เรือเรือสี่ อันนี้ไม่เกี่ยวนี่กันแล้ว เรือสี่ไอ้นี่นี่ อันนี้อะไร นี่นกเหรอ เออ ไม่น่าใช่แฮะ ไม่รู้ปลาหมึกก็ ไอ้กลมๆ อ่ากลมๆดาวสอง น่าเป็นตัวนี้นะ มีกี่ดาวอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าอ่ะ สามกับอะไรแบบ อ่า ตัวนกไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนวะ ไอ้นี่เหรอ ที่เป็นนก ไม่ใช่ใช่ตัวนี้แหละอันนี้ก็จะมีกี่อัน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า โอ้โหลืมแล้ว จำได้ว่าเก้าไอ้นี่สี่ นี่อะไรหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อะไรไปเนี่ย อ่า สี่ เดี๋ยว เอาไปหาทีละดีกว่า นกนกอยู่ไหน นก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 จำได้อยู่ข้างล่าง ทำไมชอบลืมไปเนี่ยทำไมไม่เขียนในกระดาษห้าใช่ไหม ห้า ห้าแล้วก็อะไร อันนี้เก้าเก้าจำได้เก้า เก้าโอ้ยขอตั้งนาน เก้ากับไอ้เท่าไหร่ ไอ้นี้สี่เหรอห้าสี่ห้า หกหก หกสี่ เอาละมาดูกันว่าถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะ <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนั่นไงโอ้โหหาซะตั้งนานโอ้รหัส ลงไปเชื่อรหัสไอ้ตัวนี้ยิเคที่ไหนเขาบอกว่า ให้ดูนับดาวแทนเคโอ้ ที่ได้รหัสเราเก็บมาตั้งนานแล้วไอ้นี่เป็นกุญแจ สต็อกคีย์อันไหนวะไอ้ใช่ไอ้ไกลๆดูไหม ครับครับครับ แบบแปลงหน้ากากใช่ป่ะ ใช่ไหม อ้าวขึ้นช้าจัง อ๋อเป็นอะไรอ่ะ เป็นพลังงานเหรอ ไม่เอาเป็นว่าที่นี่เราก็หมดธุระเป็นที่เรียบร้อย นะครับกับหอดูดาวโอ้โหเคยเล่นไขรหัสแบบ เอาซะบอกเลยว่าปวดหัวจำๆไปเลย ก็แปลงๆตัวนี้เป็นเป็นอะไรไม่รู้ อ๋อน่าเป็นที่ พูดหรอกเดี๋ยว นี่นี้ไม่ขึ้นหรอก เดี๋ยวกุญแจนี้น่าจะเป็นกุญแจไอ้ตัวไกลๆนู่นนะไอ้ห้องที่เราไปเจอแล้วเราบอกว่าเออให้ดูกุญแจไว้ว่าไอ้นี่มันจะใช้กุญแจอะไร ก็น่าจะประมาณนั้น ในห้องนั้นอาจจะมีอะไรหน้ากากกันแก๊สอยู่ก็ได้นะครับก็ เอาเป็นว่าไว้เรามาต่อในคลิปหน้าดีกว่าพี่ นี่ก็คงหมดเวลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับ Raft ซีซั่นสองสวัสดีครับ